แบ่งขายลูกไก่ครับ คู่ละ500ครับ นี่ครับ <coughs> สนใจโทรมาเลยนะครับ 0957653516 ครับ คู่ละ500 บาทครับ ถูกๆครับ ลูกไก่ชนครับ แบ่งลูกไก่นะครับ คู่ละ500 บาท ลูกไก่ชนครับ นี่ครับ <coughs> สนใจโทรมาเลยนะครับ คู่ละ500 บาทครับ ไม่รวมค่าจัดส่งครับ ครับลูกไก่ชนคู่ละ500 บาทนะครับ โทรมาเลยนะครับ <coughs> ซุ้มแมนสาบครับ 0957653516 ครับ ลูกไก่คู่ละ500ครับ นี่ครับ คู่ละ500 บาทนะครับนี่ครับ นะครับลูกไก่คู่ละ500ครับ ครับสวัสดีครับ